อัปเดตสภาพอากาศล่าสุดในช่วงบ่ายช่วงเย็นปริมาณของฝนก็ยังคงเกิดขึ้นและมักจะเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงค่ำบางพื้นที่เกิดขึ้นต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงค่ำไปจนถึงกลางดึกปริมาณของฝนในวันนี้พื้นที่เสี่ยงยังคงเกิดขึ้นโดยเฉพาะทางด้านตะวันตกของภาคไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมไปถึงภาคใต้จากอิทธิพลของร่องมรสุมที่ยังคงพาดผ่านและลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมด้วยกำลังปานกลางอย่างต่อเนื่องในวันนี้พื้นที่เสี่ยงจะมีพื้นที่ไหนจังหวัดใดกันบ้างรายละเอียดทั้งหมดนี้ติดตามได้กับแอดมินในคลิปนี้เลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะในช่วงบ่ายๆเย็นๆของวันศุกร์ที่ 12 กันยายน 2568 กับแอดมินบายพยากรณ์อากาศวันนี้ค่ะในวันนี้ค่ะปริมาณของฝนจะยังคงเกิดขึ้นได้นะคะจากอิทธิพลของร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและภาคตะวันออกค่ะทำให้ปริมาณของฝนเกิดขึ้นนะคะและมีฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกนะคะรวมไปถึงภาคใต้กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะยังคงมีฝนเกิดขึ้นและมีฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่ค่ะในส่วนของภาคตะวันออกและภาคใต้นะคะปริมาณของฝนที่จะเกิดขึ้นและตกหนักๆได้ก็เนื่องมาจากอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะที่ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยด้วยกำลังปานกลางอย่างต่อเนื่องจาก2ปัจจัยนะคะของร่องมรสุมที่พัดผ่านลงต่ำและลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดด้วยกำลังปานกลางทำให้ในวันนี้ปริมาณของฝนจะยังคงเกิดขึ้นครอบคลุมในบริเวณทางด้านตะวันตกของภาคเป็นส่วนใหญ่ค่ะจากความคาดหมายสภาพอากาศล่วงหน้านะคะอีก7วันก็คือวันนี้ 12 กันยายนจนถึง 17 กันยายน 2568 ค่ะปริมาณของฝนนะคะในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนๆช่วงนี้ปริมาณของฝนจะลดลงค่ะคุณผู้ชมตั้งแต่ 12 จนถึง 17 กันยายนนะคะปริมาณของฝนลดลงเนื่องจากร่องมรสุมนะคะจะขยับเลื่อนต่ำลงมาทำให้ปริมาณของฝนมักจะเกิดขึ้นนะคะทางในส่วนบริเวณของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคเหนือตอนล่างนะคะรวมไปถึงภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็กรุงเทพมหานครปริมณฑลเป็นส่วนใหญ่ค่ะโดยเฉพาะนะคะภาคตะวันออกในช่วงวันที่ 15 จนถึง 17 กันยายนนี้ค่ะเฝ้าระวังในเรื่องของฝนตกหนักฝนตกสะสมนะคะอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้เนื่องจากในช่วงนี้ปริมาณของฝนค่อนข้างตกหนักนะคะในบริเวณทางด้านภาคตะวันออกค่ะจากการอัปเดตลักษณะสภาพอากาศทั่วไปนะคะจากกรมอุตุนิยมวิทยาในวันนี้ตั้งแต่ 12 นาฬิกาของวันนี้จนถึง 12 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ค่ะภาคเหนือจะยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น60% ของพื้นที่ส่วนมากจะเป็นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางตากพิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์ค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ลมแปรปรวนความเร็วลมอยู่ที่ 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคเหนือค่ะจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นร้อยละ 60 ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่ง ในบริเวณจังหวัดอำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ลมแปรปรวนความเร็วลมอยู่ที่ 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ภาคกลางค่ะจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นร้อยละ 70 ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงครามค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ลมแปรปรวนความเร็วลมอยู่ที่ 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่ง ในบริเวณจังหวัดสระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่ง ในบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่ง ในบริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมาค่ะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นร้อยละ 70 ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ จากการอัปเดตลักษณะสภาพอากาศทั่วไปนะคะ จากกรมอุตุนิยมวิทยาตั้งแต่เที่ยงของวันนี้จนถึงเที่ยงของวันพรุ่งนี้แสดงให้เห็นในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางนะคะ จะเป็นพื้นที่ที่มีลมค่อนข้างแปรปรวนนะคะคุณผู้ชมดังนั้น สิ่งสำคัญค่ะขอให้คุณผู้ชมนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพในช่วงที่สภาพอากาศแปรปรวนเช่นนี้ด้วยนะคะ ลมนะคะมาจากหลายทิศทางสิ่งสำคัญเลยนะคะคุณผู้ชมในช่วงนี้สภาพอากาศนะคะ แปรเปลี่ยนทำให้สุขภาพร่างกายอาจไม่สบายได้นะคะ แม้แต่แอดมินเองนะคะ แจ้งเตือนคุณผู้ชมเป็นประจำนะคะ ในช่วง 2 วันที่ผ่านมาแอดมินเองก็ยังรับสภาพอากาศไม่ได้นะคะ ไม่สบายนิดหน่อยค่ะ ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพในช่วงที่สภาพอากาศเป็นเช่นนี้ด้วยนะคะ และพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมากในวันนี้นะคะ จากกรมอุตุนิยมวิทยารายงานประจำวันที่ 12 กันยายน 2568 ค่ะภาคเหนือค่ะจะมีจังหวัดเชียงราย แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำปาง ลำพูน ตาก กำแพงเพชร นครสวรรค์นะคะ ในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีเพียงแค่ 2 จังหวัดก็คือนครราชสีมาและบุรีรัมย์ค่ะ ในส่วนของภาคกลางนะคะ ก็จะมีอุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี กาญจนบุรีนะคะ ลพบุรี สระบุรี รวมไปถึงในส่วนของภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราดค่ะ ในส่วนของภาคใต้ค่ะ เน้นไปทางด้านภาคใต้ตอนล่างนะคะ ในบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี กระบี่ นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะจากที่อัปเดตพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักนะคะ ในรายชื่อจังหวัดกันไปแล้ว ลองตรวจสอบกันสักนิดค่ะว่าปริมาณของฝนเกิดขึ้นแล้วหรือยังนะคะ ตรวจเช็คเรดาร์สภาพอากาศกลุ่มฝนนะคะ เกิดขึ้นในบริเวณภาคเหนือนะคะ เริ่มเกิดขึ้นกระจัดกระจายนะคะ คุณผู้ชมเป็นฝนที่ไม่เป็นกลุ่มก้อนนะคะ เกิดขึ้นครอบคลุมในบริเวณจังหวัดเชียงรายนะคะ เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอนนะคะ แต่ก็มีเป็นฝนแบบว่ายังเป็นฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางอยู่นะคะ แล้วก็แถวบริเวณน่านแพร่นะคะ ก็มีเกิดขึ้นยังไม่เป็นกลุ่มก้อนนะคะ คุณผู้ชมรวมไปถึงในส่วนของบริเวณจังหวัดพิจิตรเพชรบูรณ์นะคะ แล้วก็ในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ก็มีกระจัดกระจายนะคะ คุณผู้ชมเป็นฝนยังไม่เป็นกลุ่มก้อนอย่างที่แอดมินแจ้งอะค่ะ มีฝนเกิดขึ้นอยู่แถวบริเวณนะคะ ทางด้านกุชินารายนะคะ ใกล้ๆกับบริเวณร้อยเอ็ดนะคะยโสธรก็มีเช่นกัน แล้วก็แถวบริเวณขอนแก่นนะคะ เป็นฝนกระจัดกระจาย ส่วนฝนนะคะที่หนาแน่นหน่อยเห็นชัดแถวบริเวณทางด้านนครราชสีมานะคะ ติดกับบริเวณทางด้านภาคกลางก็คือจังหวัดนครนายก ครอบคลุมในส่วนของบริเวณนครนายกนะคะ ไทยสามัคคี คอนบุรี กุดโบด แล้วก็ละหานทรายในของบริเวณบุรีรัมย์ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของกรุงเทพมหานครนะคะ ก็มีปริมาณของฝนเริ่มเกิดขึ้นในช่วงเวลานะคะ คุณผู้ชมประมาณ 13 นาฬิกานะคะ หรือว่าบ่ายโมง ครอบคลุมนะคะแถวบริเวณกรุงเทพมหานครบางส่วนแล้วก็แถวบริเวณท้องคุ้งนะคะก็คือใกล้ๆกับนครปฐมนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ในส่วนของสมุทรปราการค่ะวังเย็นพนัสนิคมชลบุรีนะคะเขาชะเมาในส่วนของภาคตะวันออก ภาคใต้ค่ะปริมาณของฝนนะคะครอบคลุมเป็นบางจุดนะคะคุณผู้ชมในส่วนของบริเวณบ้านน้ำเติ้งสองแพรกท่าไม้ลายนะคะแล้วก็บริเวณแหลมยางนาค่ะเป็นฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางอยู่นะคะคุณผู้ชมที่เริ่มเกิดขึ้นบริเวณคุระบุรีกระปงนะคะพังงาเขาพนมแล้วก็บริเวณใต้ตอนล่างค่ะมีฝนค่อนข้างชัดแล้วนะคะใกล้ๆกับบริเวณบ้านคลองแงะหาดใหญ่นาทวีสะเดาสะบ้าย้อยนะคะมีฝนเกิดขึ้นแล้วก็บริเวณใกล้ๆกับสุไหงโกลกนะคะมีฝนเกิดขึ้นแล้วเช่นกันค่ะปริมาณของฝนนะคะจากการอัปเดตเรดาร์สภาพอากาศตรวจเช็คกลุ่มฝนมีฝนเกิดขึ้นนะคะและคาดว่า จะครอบคลุมหนาแน่นมากขึ้นกว่านี้ในช่วงเวลาต่อไปค่ะดังนั้นเราลองเลื่อนมาดูนะคะปริมาณของฝนสะสมกันค่ะว่าปริมาณของฝนนะคะจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาใดต่อจากนี้ค่ะในช่วงเวลา 13 นาฬิกาที่ผ่านมานะคะเราตรวจสอบเรดาร์สภาพอากาศของกลุ่มฝนที่เกิดขึ้นจริงตกอยู่นะคะและปริมาณของฝนนะคะจะค่อยๆเริ่มชัดขึ้นตกหนาแน่นขึ้นนะคะเน้นนะคะวันนี้เน้นตั้งแต่บริเวณภาคเหนือตอนล่างนะคะรวมไปถึงภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้านตะวันตกเป็นส่วนใหญ่ค่ะโดยในส่วนของภาคเหนือนะคะปริมาณของฝนนะคะตอนบนๆจะเป็นฝนเบาๆบางๆเกิดขึ้นได้บริเวณแม่อายหลวงชัยปราการเชียงดาวอำเภอปายแม่ฮ่องสอนขุนยวมแม่แจ่มแม่เสรียงเชียงใหม่บ้านโฮ่งมะค่านะคะอมก่อยท่าสองยางแม่สอดพบพระนะคะบ้านนาตาโพอำเภอเมืองจังหวัดตากกำแพงเพชรบ้านโค้งวิไลอุ้มผางนะคะลานสักแล้วก็บริเวณอำเภอสองวังชิ้นอำเภอเมืองแพร่บ้านโอ้ยบ้านสวนอุตรดิตถ์นครไทยพิษณุโลกพิจิตรแล้วก็บริเวณหล่มสักหล่มเก่าเพชรบูรณ์นะคะหนองไผ่วิเชียรบุรีหนองบัวค่ะนครสวรรค์ลานสักบ้านไร่สะโบดนะคะเชื่อมต่อในส่วนของบริเวณภาคกลางเลยนะคะคุณผู้ชมเริ่มตั้งแต่แถวบริเวณสะโบดนะคะมีฝนลงมาตั้งแต่บริเวณสะโบดวงเวียนสระแก้วพระนครศรีอยุธยานะคะแล้วก็ครอบคลุมในบริเวณวังม่วงปากช่องสระบุรีมวกเหล็กนะคะสามโคกปากเกร็ดต่อกับบริเวณกรุงเทพมหานครด้วยนะคะในส่วนของกรุงเทพมหานครนะคะก็ครอบคลุมทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็บริเวณสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามนะคะรวมไปถึงสามพรานนครชัยศรีนครปฐมด้วยนะคะแต่ฝนนะคะจะเบาๆบางๆทางด้านบริเวณภาคกลางนะคะในส่วนของอุทัยธานีหันคาอันนี้ฝนจะเบาๆบางๆนะคะคุณผู้ชมฝนหนักๆเกิดขึ้นได้นะคะแถวบริเวณทองผาภูมิค่ะไซโยกห้วยกระเจ้ากาญจนบุรีนะคะรวมไปถึงในส่วนของสวนผึ้งจอมบึงโพธารามราชบุรีโป่งกระทิงกลางแพรกน้ำแดงนะคะ แล้วก็ในส่วนของภาคใต้ปริมาณของฝนนะคะเกิดขึ้นตั้งแต่บริเวณเพชรบุรีท่าสะเหลาเลยนะคะคุณผู้ชมยาวเลยนะคะตั้งแต่เพชรบุรีหัวหินปรานบุรีกุยบุรีประจวบคีรีขันธ์นะคะแต่ฝนนะคะจะค่อนข้างเบาบางหน่อยตั้งแต่บริเวณทับสแกบางสะพานน้อยลงมานะคะปริมาณของฝนจะน้อยลงหน่อยนะคะ ในบริเวณดอนสาวาบางสองรานี่คือฝนเกิดขึ้นได้แค่เบาๆบางๆนะคะฝนเกิดขึ้นทางด้านตะวันออกของภาคใต้นะคะได้ตอนบนนะคะส่วนใต้ตอนล่างปริมาณของฝนเริ่มขึ้นตั้งแต่แถวบริเวณหลังสวนท่าชนะเลยนะคะครอบคลุมสุราษฎร์ธานีดอนสักเขาพนมนะคะในบริเวณอำเภอพนมค่ะนาสารสิชนท่าสลาพระแสงฉวางอันนี้คือตกหนักเลยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็แถวบริเวณพังงาท้ายเหมืองอันนี้ก็คือเป็นฝนปรอยๆนะคะแล้วก็ฝนหนักๆต่อเนื่องตั้งแต่บริเวณเขาพนมกระบี่ฉวางนครศรีธรรมราชทุ่งสงบ้านกลองนะคะบริเวณอำเภอชะอวดบ้านหนองบอนทุ่งยางงามสิเกาตรังย่านตาขาวนะคะคือครอบคลุมลงมาเลยตั้งแต่พัทลุงนะคะหาดใหญ่ควนเนียงจะนะ แล้วก็มีฝนตกหนักๆได้นะคะแถวบริเวณคลองแงะนะคะจะนะแล้วก็แถวบริเวณอำเภอนาทวีค่ะอันนี้จะเป็นฝนค่อนข้างหนักเลยนะคะแล้วก็บริเวณอำเภอสะเดาอำเภอสะบ้าย้อยแล้วก็จะมีฝนนะคะเบาบางเล็กน้อยหน่อยแถวบริเวณบ้านมูนูนะคะแล้วก็บริเวณบ้านปนังสตาทานโตตำบลแม่หวาดอันนี้จะฝนจะไม่หนักมากนะคะแต่ฝนนะคะจะหนักๆได้แถวบริเวณเบตงจุฬาภรณ์พัฒนานะคะศรีสาครบ้านบองอสุไหงโกลกนะคะก็คือครอบคลุมด้วยเลยนะคะทั้งยะลารามันรือเสาะนะคะก็คือเป็นฝนเยอะเลยค่ะคุณผู้ชมฝนนะคะวันนี้ดูเหมือนจะเน้นหนักจริงๆค่ะแถวบริเวณภาคใต้โดยเฉพาะใต้ตอนล่างนะคะดังนั้นจึงสอดคล้องนะคะว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักของกรมอุตุนิยมวิทยาด้วยนะคะจากโมเดลอัปเดตก็ให้เช่นกันนะคะคุณผู้ชมในส่วนของภาคกลางค่ะปริมาณของฝนนะคะเกิดขึ้นครอบคลุมตั้งแต่แถวบริเวณนครนายกลงมาเลยนะคะก็คือเชื่อมต่อตั้งแต่บริเวณมวกเหล็กสระบุรีนะคะนครนายกปราจีนบุรีนะคะหนองไฮสระแก้ววัฒนานครอันนี้ก็คือครอบคลุมทั้งหมดแอดมินขออนุญาตนะคะใช้คำว่าครอบคลุมทั้งหมดทุกอำเภอเลยนะคะในจังหวัดของภาคตะวันออกทุกจังหวัดทุกอำเภอด้วยค่ะแต่ในบางอำเภอบางจังหวัดนะคะอาจมีฝนบางๆเบาๆได้ในบริเวณอำเภอวังเย็นอำเภอพนมสารคามนะคะอำเภอปลวกแดงอำเภอชุมแสงบ้านค่ายอำเภอเมืองระยองอำเภอสัตหีบอำเภอบางสะเรอำเภอเมืองพัทยานะคะบริเวณอำเภอแกลงอำเภอท่าใหม่อำเภอเมืองจันทร์อำเภอขลุงนะคะอันนี้จะเป็นฝนค่อนข้างเบาๆหน่อยนะคะส่วนพื้นที่อื่นๆนะคะเป็นฝนอยู่ในระดับปานกลางเลยค่ะในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะก็คือจะติดกับบริเวณภาคตะวันออกไปเลยนะคะมีฝนครอบคลุมตั้งแต่แถวบริเวณนะคะบ้านกุดโบดคอนบุรีโชคชัยบ้านตะขบสีคิ้ว อำเภอเมืองนครราชสีมาบ้านบุนางรองละหารทรายบ้านกรวดนะคะปราสาทพระพลาชัยบ้านตะขบโนนสูงพิมายนะคะก็เริ่มครอบคลุมนะคะในบริเวณของใกล้เคียงกับอำเภอของจังหวัดบุรีรัมย์นะคะแล้วก็ครอบคลุมพื้นที่ใกล้เคียงอย่างเช่นสุรินทร์ด้วยเป็นบางอำเภอนะคะแต่เป็นฝนเบาบางเล็กน้อยค่ะคุณผู้ชมครอบคลุมนะคะในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนๆนะคะก็มีครอบคลุมในส่วนของบริเวณจังหวัดชัยภูมินะคะชัยภูมิแล้วก็ในบริเวณอำเภอชุมแพเกษตรสมบูรณ์บ้านกุดชุมแสงนะคะบ้านทุ่งพระบ้านหนองอีเลิงบ้านเลยเตาตาดบ้านวังกลุ่มภูเรือท่าลี่อำเภอเมืองเลยนะคะก็มีฝนเกิดขึ้นตั้งแต่บริเวณจังหวัดเลยนะคะไปทางด้านตะวันออกก็คือตั้งแต่จังหวัดเลยเชียงคานนะคะนาส้มโฮงคอกวัววังเพิ่มอันนี้คือฝนยังไม่เกิดขึ้นนะคะในช่วงเวลา 15 นาฬิกาหรือว่าบ่าย 3 โมงนะคะปริมาณของฝนครอบคลุมนะคะในพื้นที่เหนือตอนล่างกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลแล้วก็ภาคใต้นะคะทั้งภาค เลื่อนกันไปดูนะคะในช่วงเย็นจากที่เราอัปเดตกันไปช่วงเช้าว่าปริมาณของฝนจะเกิดขึ้นในช่วงบ่าย 3 โมงครอบคลุมจนถึงช่วงเย็นนะคะในช่วงเวลาประมาณ 18 ถึง 19 นาฬิกาปริมาณของฝนนะคะเริ่มเปลี่ยนทิศทางตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ 17 นาฬิกาหรือว่า 5 โมงเย็นนะคะฝนเริ่มขยายกลุ่มนะคะไปทางด้านตะวันออกของภาคมากขึ้นโดยเฉพาะในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะเริ่มครอบคลุมจนถึงในส่วนของขอนแก่นกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดยโสธรศรีสะเกษอุบลราชธานีนะคะแล้วก็เลื่อนกันไปดูต่อค่ะในช่วงเวลาประมาณ 20 นาฬิกานะคะ 19 นาฬิกา 20 นาฬิกาฝนก็เริ่มครอบคลุมนะคะย้ายไปแถวบริเวณทางด้านตะวันออกของภาคมากขึ้นเหมือนในช่วงเช้าค่ะจากที่อัปเดตเอาไว้นะคะในช่วงเช้าปริมาณของฝนให้ว่าจะครอบคลุมนะคะในส่วนของภาคตะวันออก ในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้านตะวันออกในช่วงเวลาประมาณ 20 ถึง 21 นาฬิกานะคะจะเริ่มครอบคลุมทางด้านตะวันออกมากขึ้นในบริเวณน้ำโสมอุดรธานีนากลางชุมแพนาคำดงสวรรค์ขอนแก่นกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดนะคะกุฉินารายณ์ยโสธรอำนาจเจริญมุกดาหารศิลาลาดพยัคฆภูมิพิสัยบ้านไผ่บัวใหญ่ชัยภูมินะคะในส่วนของจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้คงต้องรับศึกหนักหน่อยนะคะเริ่มตั้งแต่ช่วงบ่ายช่วงเย็นไปจนถึงช่วงค่ำเลยค่ะแล้วพอช่วงเวลาประมาณ 20 นาฬิกาอันนี้ฝนก็จะเริ่มเบาบางคลายตัวลงแล้วนะคะสำหรับในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้านตะวันตกในส่วนของภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคใต้ฝนลดลงอย่างเห็นได้ชัดในช่วงค่ำๆไปแล้วนะคะก็คือช่วงเวลาประมาณ 20 นาฬิกาปริมาณของฝนในภาคอื่นๆลดลงนะคะเหลือไว้เพียงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้านตะวันออกเป็นส่วนใหญ่และภาคเหนือตอนล่างติดกับภาคกลางนะคะเล็กน้อยบริเวณกำแพงเพชรนครสวรรค์ลานสักบ้านไร่อุทัยธานีหันคาสะโบดนะคะพบพระอุ้มผางทองผาภูมิยังมีฝนเบาๆบางๆหลงเหลืออยู่บ้างนะคะในส่วนของเวลาถัดไปจากนี้นะคะเป็นเวลาประมาณ 21 นาฬิกาค่ะ 22 นาฬิกา นะคะเลื่อนไปดูกันต่อในช่วงกลางดึกค่ะคุณผู้ชมปริมาณของฝนนะคะขยับไปอยู่ตอนบนๆมากขึ้นนะคะในส่วนของบึงกาฬหนองคายแล้วก็บริเวณมุกดาหารนะคะในส่วนของภาคเหนือนะคะฝนก็ขึ้นไปอยู่ตอนบนๆค่ะเชียงรายเชียงดาวเชียงใหม่ลำปางนะคะล่างๆเหลือเล็กน้อยแถวบริเวณอุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกค่ะยังคงมีฝนหลงเหลืออยู่นะคะในช่วงกลางดึกค่ะส่วนบริเวณพื้นที่อื่นๆในช่วงกลางดึกค่อนข้างปลอดโปร่งค่ะคุณผู้ชมเลื่อนกันไปดูต่อนะคะในช่วงเช้ามืดกันค่ะปริมาณของฝนนะคะในตอนบนๆก็ตกต่อเนื่องได้ประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะคะแต่ฝนจะไม่หนักมากค่ะเกิดขึ้นเป็นฝนหนักบ้างเบาบ้างสลับกันค่ะ ในช่วงเช้ามืดค่ะคุณผู้ชมเลื่อนไปดูในช่วงเวลาประมาณนะคะ 4 นาฬิกาปริมาณของฝนนะคะเบาบางจางหายไปค่ะฝนนะคะตอนบนๆมีเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงค่ำนะคะประมาณ 21 นาฬิกาแต่ฝนดึกๆเกิดขึ้นในช่วงเที่ยงคืนนะคะอย่างเช่นบึงกาฬอันนี้จะเกิดขึ้นนะคะในช่วงประมาณ 5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนแล้วฝนก็ค่อยๆลดลงนะคะในช่วงเวลาประมาณ 2 นาฬิกาค่ะ ในช่วงเวลาประมาณ 3-4 นาฬิกานะคะท้องฟ้าค่อนข้างปลอดโปร่งในทุกภูมิภาคค่ะอาจมีบางพื้นที่ที่ยังหลงเหลือฝนปรอยๆอยู่ได้นะคะบริเวณตอนบนๆนะคะในทางเหนือตอนบนๆเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะในช่วงเวลา 4 นาฬิกาในช่วงเช้าค่ะเวลาประมาณ 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกาในช่วงเช้าปริมาณของฝนจางหายนะคะสภาพอากาศในพรุ่งนี้ค่อนข้างปลอดโปร่งในช่วงเช้าๆค่ะคุณผู้ชมหากคุณผู้ชมนะคะประกอบการเกษตรท่านใดที่ต้องออกไปกรีดยางนะคะหรือว่าออกไปประกอบกิจการงานด้านการเกษตรอื่นๆก็สามารถที่จะทำกิจกรรมได้ในพรุ่งนี้อย่างปลอดภัยค่ะในช่วงเช้านะคะเลื่อนกันไปดูสักนิดค่ะว่าปริมาณของฝนจะกลับมาในช่วงไหนค่ะในวันพรุ่งนี้ ในวันพรุ่งนี้นะคะสัญญาณของฝนก็ยังคงเกิดขึ้นได้อยู่นะคะคุณผู้ชมแต่ตอนบนปริมาณของฝนจะลดลงนะคะเหลือไว้แถวบริเวณ ในส่วนของล่างๆของภาคนะคะปริมาณของฝนก็จะเริ่มกลับมาในช่วงบ่ายเช่นเดิมค่ะเป็นประจำนะคะถูกต้องแล้วในช่วงฤดูฝนเช่นนี้ปริมาณของฝนก็มักจะเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงค่ำของทุกๆวันค่ะและปริมาณของฝนก็จะเริ่มกลับมาในวันพรุ่งนี้นะคะส่วนในวันพรุ่งนี้พื้นที่เสี่ยงพื้นที่ฝนตกหนักจะเป็นพื้นที่ไหนกันบ้างติดตามอัปเดตกันได้นะคะในวันพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็ต้องขอกราบขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะและขอบพระคุณเป็นอย่างมากสำหรับการมารายงานสภาพอากาศในพื้นที่ของท่านนะคะในทุกๆจังหวัดในทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะแอดมินก็ต้องกราบขอบพระคุณมากๆจริงๆค่ะสำหรับหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะที่จะเกิดขึ้นนั้นแอดมินก็ขอเอ่ยถึงสักนิดนึงนะคะหย่อมความกดอากาศต่ำที่คาดว่าจะเกิดขึ้นยังเป็นความคาดหมายสภาพอากาศระยะไกลนะคะคุณผู้ชมยังอยู่ไกลมากที่เห็นเด่นชัดเลยนะคะในจากที่โมเดลให้ก็คือจะเป็นในช่วงของวันที่ประมาณ 20-21 นะคะคุณผู้ชมที่จะเกิดขึ้นในบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกนะคะคาดว่าจะเคลื่อนเข้าใกล้นะคะบริเวณประเทศฟิลิปปินส์ในช่วงวันที่ 23-24 กันยายนซึ่งไกลค่ะคุณผู้ชมอยู่ปลายเดือนเลยนะคะดังนั้นติดตามอัปเดตกันไปนะคะวันต่อวันว่าสภาพอากาศจะเปลี่ยนหรือไม่ โดยล่าสุดจากการอัปเดตนะคะหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้ไม่เข้าประเทศไทยนะคะคุณผู้ชมให้ว่าเคลื่อนไปบริเวณทางใต้ของประเทศจีนนะคะแล้วก็จะเลาะบริเวณชายฝั่งของประเทศจีนค่ะดังนั้นต้องติดตามอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งค่ะคาดหมายสภาพอากาศระยะไกลเกินไปก็มีความคลาดเคลื่อนสูงนะคะดังนั้นต้องติดตามอัปเดตกันใกล้ๆค่ะแอดมินก็ขอฝากอีกสักนิดนึงนะคะสำหรับการมาแสดงความคิดเห็นรายงานสภาพอากาศใต้คลิปวิดีโอทุกๆคลิปวิดีโอนะคะแอดมินยินดีตอบทุกคำถามนะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้ใต้คลิปวิดีโอนี้พร้อมรายงานสภาพอากาศในพื้นที่ของท่านนะคะหากไม่รายงานสภาพอากาศก็สามารถที่จะเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้แอดมินยินดีตอบทุกคำถามของคุณผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะแอดมินก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านนั้นมีแต่ความสุขนะคะสุขภาพแข็งแรงทุกท่านพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ